สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงการคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ ซึ่งการคำนวณค่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีตัวย่อหรือว่าคำที่เราได้ยินบ่อยๆอยู่ประมาณ 5-6 คำนะครับ อันดับแรกก็คือ Watt ก็คือหน่วยของกำลังไฟฟ้าซึ่งเราได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ ตัวต่อมาคือกิโลวัตต์ ก็คือหน่วยของกำลังไฟฟ้าที่มีค่าเท่ากับ 1,000 Watt 1,000 Watt เท่ากับ 1 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เมกะวัตต์นะครับ 1 เมกะวัตต์ก็เท่ากับ 1 ล้าน Watt หรือ 1,000 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับทีนี้ตัวต่อมาก็คือกิโลวัตต์อาวหรือกิโลวัตต์ฮาวอันเนี้ยคือหน่วยของการคิดค่าพลังงานไฟฟ้าหรือว่าจริงๆมันก็คือ 1 หน่วยนั่นเอง สมมุติ1 Unit ที่เราเสียค่าไฟบ้านเนี่ยโอ้เดือนนี้เสียไป200หน่วย หน่วยแล้วประมาณสัก3บาทกว่าหรือ4บาทเนี่ยหน่วย1หน่วยนั้นน่ะก็คือกิโลวัตต์ฮาวนั่นเองนะครับอันนี้ต้องจะได้จำมาไว้ทีนี้ในส่วนของค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะจำสับสนกันนะครับก็คือพลังงานไฟฟ้ากับกำลังไฟฟ้านะครับอันนี้ต้องอย่าจำสับสนกันนะครับ กำลังไฟฟ้าเนี่ยมีหน่วยเป็น Watt หรือกิโลวัตต์หรือเมกะวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ฮาวฮะอันนี้ต้องจำแยกให้ได้นะครับพลังงานไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ฮาวความหมายก็คือเอากำลังไฟฟ้าเนี่ยมาคูณเวลา นั่นเอง พลังงานไฟฟ้าก็คือกำลังไฟฟ้ามาคูณเวลาในที่นี้ก็จะเป็นชั่วโมงนะครับสิ่งที่จะเน้นย้ำก็คือว่า อย่าจำสับสนกันนะครับระหว่างพลังงานไฟฟ้ากับกำลังไฟฟ้านะครับกำลังไฟฟ้าเนี่ยจะมีหน่วยเป็น Watt หรือกิโลวัตต์หรือเมกะวัตต์นะครับ สามอย่างเนี่ยจะเรียกเป็นกำลังไฟฟ้านะครับแต่ว่าพลังงานไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ฮาวนะครับ ความหมายของพลังงานไฟฟ้าก็คือว่าเอาค่ากำลังไฟฟ้านี่แหละมาคูณกับระยะเวลาหรือชั่วโมงก็จะได้เป็นค่าพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ฮาวนะครับกรณีถ้าหน่วยของกำลังไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่ได้เป็นกิโลวัตต์หรือไม่ถึงกิโลวัตต์เช่น30 Watt 50 Watt เนี่ยเราก็จะต้องเอาค่าพันมาหารด้วยนะครับสูตรมันก็คือกำลังไฟฟ้า คูณชั่วโมง หารด้วยพันกรณีถ้าบอกเป็น Watt
สุดท้ายนี้นะครับหากเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์กับท่านนะครับฝากช่อง YouTube นะครับ solarhub company นะครับ Facebook solarhub FC นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วท่านชอบอ่านก็ดูในรายละเอียดของเว็บ solarhub.co.th นะครับมีข้อมูลลึกๆตั้งแต่พื้นฐานยัน Advanced นะครับขอบคุณครับ
มาดูตัวอย่างเลยนะครับ อันเนี้ยตัวอย่างยกตัวอย่างว่าสมมุติเราเปิดพัดลมเนี่ยขนาด 16 นิ้ว มันใช้กำลังไฟฟ้า 55 Watt เปิด 10 ชั่วโมงเพราะนั้นจะใช้พลังงานกี่หน่วย หรือพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ เพราะนั้นก็คือเอา 55 คูณ 10 หารด้วย 1,000 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 0.55 Unit หรือ 0.55 หน่วย แต่ถ้าสมมุติว่าพัดลมตัวนี้มันกินไฟ โอ้โห กินไฟแบบเยอะเลย สมมุติว่ากินไฟสัก 2,000 Watt หรือเทียบได้เท่ากับ 2K Watt เนี่ย เพราะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องหาร ถ้ามีหน่วยเป็น 2K Watt แล้วนะครับ สมมุติอันนี้ปึ๊บไม่ใช่ตรงนี้เป็น 2K Watt 2K นะครับ2K Watt ตรงเนี้ย เราก็ไม่ต้องหารพัน เราก็ใช้เป็นเอา 2 มาคูณ 2 คูณ 10 เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องหารพัน เพราะว่ามีหน่วยเป็น K วัตต์แล้วอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างที่2นะครับ เตารีดไอน้ำขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ 1,800 Watt จริงๆมันคือ 1.8 K วัตต์นะครับ ใช้งาน 2 ชั่วโมง แล้วก็จะใช้มันพลังงานเท่าไหร่ก็คือเอา 1,800 คูณ 2 แล้วก็หารพันเท่ากับ 3.6 Unit หรือกรณีเนี้ยเราไม่ต้องใช้เป็นหารพัน มันก็คือสมมติเราตัดพันออก มันก็คือ 1.8 นั่นเอง 1 โทษทีฮะ 1.8 คูณ 2มันก็ได้เท่าค่าเท่ากันก็คือ 3.6 Unit ในส่วนของข้อ 3 ก็เป็นแอร์ 1,800 BTU นะครับ ใช้กำลังไฟฟ้าประมาณสัก 2,000 Watt ก็คือ 2.02 ก็เข้าสูตรสรุปก็คือถ้าเปิด 10 ชั่วโมงเนี่ย จะเสียค่าไฟประมาณ 20 หน่วย เพราะนั้นก็ลองคูณดูว่า เอ๊ะเราเปิดคืนนึงเนี่ย 20 หน่วยหน่วยแล้วประมาณ 3 บาทกว่าก็วันละคืนหนึ่งก็ 50-60 บาท 60-70 บาทนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ หากเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์กับท่านนะครับ ฝากช่อง YouTube นะครับ solarhub company นะครับ Facebook solarhub FC นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วท่านชอบอ่านเว็บ solarhub.co.th นะครับ มีข้อมูลลึกๆ ตั้งแต่พื้นฐานยัน Advanced นะครับ ขอบคุณครับ
โครงสร้างค่าไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้าง เป็นค่าไฟฟ้าฐาน ค่าไฟฟ้าผันแปร FT หรือว่า VAT นะครับ 3 ส่วน เป็นค่าไฟฟ้าพื้นๆนะครับ ค่าไฟฟ้าฐานเนี่ยมันมีแยกลงไปอีก ถ้าเป็นในส่วนของโรงงานนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูในสไลด์ถัดไปนะครับ ค่า FT ก็คือค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ยจะเปลี่ยนทุก 4 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอัตราค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะเขาก็จะเก็บเป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นประเภทหลายประเภท ซึ่งถ้าสมมุติเป็นกรณีเป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็จะใช้สูตรตามนี้ผมยกตัวอย่างเฉพาะบ้านอาศัยก่อนในสำหรับสไลด์นี้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นขั้นบันไดสมมติข้อ 1.1.1 เนี่ยถ้าไม่ถึง 150 หน่วยต่อเดือนเนี่ยก็จะใช้สูตรนี้ไม่ถึง 150 หน่วยต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิน 150 หน่วยก็ต้องใช้สูตรข้อ 1.1.2 นะครับ แล้วราคามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ time of use เดี๋ยวค่อยว่าในโอกาสถัดไปนะครับ ก่อนหน้านี้เราคำนวณว่าแต่ละชนิดเนี่ยกินพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ อย่างพัดลมจากตัวอย่างที่1เนี่ยกินไป 0.55 หน่วย เพราะนั้นคูณหน่วยละประมาณ 3.2484 ก็มาจากตรงไหนก็คือตรงนี้ กรณีนี้ยกตัวอย่างว่าบ้านเราเนี่ยใช้ไฟเกิน 150 หน่วยก็เข้าสู่ตรงนี้ มันก็เอามาคูณกัน เพราะนั้นเปิดพัดลมประมาณ 10 ชั่วโมงเนี่ยเสียค่าไฟประมาณบาท 70 ตังค์ แล้วก็ถ้าเป็นเตารีดไอน้ำเนี่ยรีดผ้า 2 ชั่วโมงเนี่ยเสียค่าไฟประมาณสักเกือบๆ 12 บาทนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าแอร์เนี่ย 18,000 BTU หรือว่าตันครึ่งเนี่ยจะเสียค่าไฟประมาณเปิดสัก 10 ชั่วโมงเนี่ยกินไฟ 20 Unit รวมแล้วก็ประมาณ 65 บาท อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการคิดค่าไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงให้เห็นตัวอย่างคร่าวๆว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมันกินไฟกี่ Watt เพื่อจะได้ไปคำนวณคร่าวๆว่าเอ๊ะเราจะเสียค่าไฟประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ลองดูก็ต้องไปคูณตามสูตรก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของรูปนี้ทางผมได้ทำเป็น flowchart สำหรับเพื่อจะได้ดูว่าค่าไฟฟ้าของแต่ละประเภทเนี่ยดูได้ง่ายขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นประเภทหลายประเภทกรณีที่ 1 นี้ก็จะเป็นประเภทบ้านทั่วไปที่เราตามบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจการขนาดเล็กก็จะมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นประเภทกลางแล้วก็ขนาดใหญ่อีก แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นว่าใช้แรงดัน 69 kV หรือ 22 kV หรือว่าต่ำกว่ามากกว่า ก็ต้องมีเสียค่า peak อีก แล้วก็จะต้องมีช่วงเวลาอีกว่าเป็น TOU TOU ก็คือว่า time of use ก็คือว่าอัตราค่าไฟไม่เท่ากันตลอด เช่นกลางวันอาจจะแพงกว่ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
สุดท้ายนี้นะครับ หากเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์ช่อง YouTube นะครับ solarhub company นะครับ Facebook solarhub FC นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วท่านชอบอ่านเว็บ solarhub.co.th นะครับ มีข้อมูลลึกๆ ตั้งแต่พื้นฐานยัน Advanced นะครับ ขอบคุณครับ